สวัสดีครับทุกคนเข้าสู่ SAMSAM THAILAND ของเรานะครับวันนี้เราก็นำสาระดีๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณครับวิธีทำให้ฟันขาวอย่างเป็นธรรมชาติที เราต้องการชาเขียว1ถุง เทชาเขียว1ถุงลงในชาม เพิ่มเบกกิ้งโซดา1ช้อนชา เพิ่มยาสีฟัน1ช้อนโต๊ะ เติมน้ำมะนาว2ช้อนชา ผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน วิธีการใช้สูตร แปรงฟันให้ดีด้วยส่วนผสมนี้ แปรงฟันเป็นวงกลมจนกว่าความเหลืองจะหายไป คุณก็จะได้ฟันที่ขาวขึ้นทันที เหมือนคุณฟอกฟันขาวที่ทันตแพทย์ ใช้สูตรนี้3ครั้งต่อสัปดาห์ คุณสามารถเก็บส่วนผสมที่เหลือไว้ในตู้เย็น ขอบคุณที่รับชมแล้วนี่นะครับ ก็เป็นเรื่องราวดีๆเรานำมาฝากทุกท่านวันนี้นะครับ บ้านใครลองเอาสูตรนี้ไปใช้แล้วมีผลยังไงอย่าลืมบอกเราด้วยนะครับ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นบอกเราด้วยใต้คลิปนะครับ ถ้าคุณเห็นคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ อยากชมคลิปใหม่ๆกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ